เออเออ
ดูดิค่ะ
ว้าวว้า
เห็นไหม ว่าแล้วแบบมันต้องมี
วสเต ป
Blackpink in your area.
สวัสดีค่ะ <laughs> แสงเป็นไรอ่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ3 Reaction Recap and Review นั่นเองนะคะ วันนี้อยู่กับใครคะ
อยู่กับ
ครูดานั่นเองค่ะอุ้ย
ดูดีค่ะ คุณอะไรนะ
ดูดีดูดี
ดูดีค่ะ
วันนี้ชื่อดูดีนะคะ เมื่อวานชื่อเบเบ้นะคะวันนี้เราก็จะมา reaction เพลงใหม่ล่าสุดการกลับมาอีกครั้งของการ comeback วง girl group ในตำนาน วงดำชมพูหรือว่า BLACKPINK นั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยเพลงนี้ชื่อว่าเพลงจำนะคะ
อัน
แล้วก็ได้โปรดิวเซอร์ระดับโลกมาทำเพลงให้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะครูดาคาดหวังกับเพลงนี้ไหมการกลับมา
การกลับมาของ BLACKPINK ใช่ไหมคะ ทุกคนคาดหวังอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
ไปเลย
ความจึ้งจงบังเกิดมาค่ะ
เดี๋ยวต้องดูว่าเน็ตเราดีไหมเพราะเราอยู่ภาคใต้ โอ้โห ไม่ได้ใช้
โฆษณา มาแล้วโอ้ย กลับมาสักทีเล่นเอาทั้งกรุงโซลไว้ตรงนี้เหรอครู ไอ้กรุงโซลใช่ไหมเกาหลี ว้าว สวยมาก
Blackpink
คนแรกเป็นใครโรเซ่
โรเซ่
ตอนจังหวะเร็วๆ เนี่ย ว้ายลิซ่าสวยมากลิซ่าสวยมาก
เปรี้ยวมากเจนนี่
เจนนี่จึ้งมากเลยอ่ะ
ว่าค่ะ
ล็อกไหม
ฮะ
ล็อกไหม
เจนนี่มาเร็ว เออเออเออ
นี่นะ
เออ
ไม่ต้องล็อกเลย
เดี๋ยวเรา
เพลงจำ
ดูดิค่ะเปิดเมง
ชอบว้าว
หูเรืองแสงฟังเพลงนี้คือแบบหูเรืองแสง
หูเคลือบทองหูเรืองแสง
เมื่อไหร่จะเห็นโรเซ่ผมดำคะ คือคนโอ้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 
โอ้ my god โอ้ my god เพลงนี้ในความรวดเร็ว
คือไอ้ใส่ก่อน
เออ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  ที่สุดก็ได้เห็นลิซ่าแล้วอีกครั้ง โอ้ my god
ผมทรงเดียวกับไอ้นี้เลยอ่ะพัชชือพัชชือ
เออใช่กู โอ้มีอันนี้ด้วย
จีซูสวยมาก
ว้ามีอันนี้ด้วย อันนั้นคุณระบำพัดของเกาหลีอ่ะ
อุ้ยน้องลายชุด
เออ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 
แอมเทคยู
เพลงนี้เขาเน้นเต้นไหมคุณหรือว่าไม่เน้น หรือว่าไม่ค่อยเห็นท่าเต้นครู
มีไงท่านี้แล้วตู้เต้นผับ ฟังทีเดียวก็แบบ
Oh my god
มึนมุมนี้มึน
<laughs> จาม
เห็นไหมว่าแล้วแบบมันต้องมี
ว้าสเตป หัวใจ ประโยคในตำนาน
อ่า
Blackpink in your area
ท่าในตำนานของเขาแหละที่
เอ้ยไม่จบเหรอ
ต้องมียังไม่จบยังไม่จบหรือเปล่า
จาม
อ่ะจบ
จบแล้วนะคะ My God จึ้งมากรอบนี้เห็นว่าเขาแบบเขากลับมาประกาศ World Tour ด้วยนะครู World Tour
โอทัวร์เห็นว่าเขาเพิ่งมีไปใช่ไหมคะที่โซล
แล้วก็จะประกาศทัวร์รอบโลก
ศิลปินดาราเซเลบ
อุ้ยว่าแต่ละวงไปดูกันฉ่ำเลยนะ
ไปเยอะมาก ใช
ที่เราไปดูฉ่ำเลย
่ ใครบ้างเห็นเจเจโฮปใช่ไหมคะ BTS นายอนทไวเลสเวอร์เลต
ใช่ ทวายก็ไป เบบี้มอนสเตอร์
ไอรีน เบบี้มอนนี่น่าจะไปทั้งวง
ไปเลยหมดเลยที่หลายวงมาก
ศิลปินเดี่ยวนักแสดงไปหมดเลยค่ะ
ก็แม่ comeback ทั้งทีแต่ว่ารอบนี้เหมือนเขาไม่เน้นในนั้นอะไม่ได้เน้นแบบท่าเต้นใช่ไหมแบบว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบมีท่าเต้นแบบ อะไรอะเราเน้นเป็นเพลงเน้นความสนุกสนานแล้วก็
entertain คนดู
จำอะไรเงี้ย ความจึ้ง welcome การกลับมาของ BLACKPINK นะคะ เป็นไงบ้างคะการ reaction ของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็เพลงนี้รู้สึกคุณดาให้เต็ม10ไปเท่าไหร่คะ
เต็ม10ใช่ไหมคะ ให้15ไปเลยค่ะ
โอ้โห
15
<laughs>
อันนี้ <laughs> ทำไมทุกคนนั่งอะไรนะ
ทำไมคอยิ้มสำหรับหนูนะคะเต็ม10หนูให้10ไปเลยรู้สึกว่ามุมกล้องทุกอย่าง mood and tone ทุกอย่างแฟชั่นชุดทุกอย่างรู้สึกว่าครบเครื่องแล้วก็รู้สึกเต็มที่แล้วก็รู้สึกดีมากแล้วก็อีกหนึ่งรู้สึกประทับใจที่เขาได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคลิปนี้
เพราะว่าปกติก็ติดตามอยู่แล้วสาวสแตนตึกดำสาวๆตึกดำ
ของปึ้งดำชมพู นั่นเองค่ะออกสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ จาม